สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะ มารู้จักบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่าม่วงจรัสสกุลนะคะ นี่นะคะความสวยงามของบอนสีม่วงจรัสสกุลนะคะ ก็จะมีใบนะคะคล้ายๆบอนสีจำพวกไก่เลยนะคะ บอนสีม่วงจรัสสกุลนี้นะคะ จะมีลักษณะนะคะ นี่นะคะ จะมีเม็ดสีแดงนะคะ จุดแต้มเม็ดสีแดงนะคะ กระจายไปทั้งใบเลยนะคะ จะออกเป็นสีแดงนะคะ แต่ออกม่วงนะคะ แล้วก็จะมีหูของใบนะคะ ที่ค่อนข้างห่างนะคะ สะโพกของใบนะคะ แล้วก็หูของใบนะคะ จะฉีกห่างกันนะคะ แล้วก็จะมีรอยหยักของ หูใบนะคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะ ยังหยักไม่ถึงสะดือนะคะ เห็นไหมคะ จะมีสะดือเป็นสี เขียวนะคะ เขียวเหมือนเส้นกระดูกของใบนะคะ เส้นกระดูกของใบก็เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีเส้นพร่าค่ะ ก็เป็นสีเขียวเช่นกันนะคะ ลักษณะเป็นบอนนะคะ ที่มี ลักษณะคล้ายๆนะคะ คล้ายๆบอนสีตับไก่นะคะสำหรับ ม่วงจรัสสกุลนี้นะคะ เป็นบอนสีที่มีลักษณะนะคะ จะมีลำต้นที่สูงนะคะ สูงโปร่งนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นนี้นะคะ ฟอร์มกอนี้นะคะ ความสูงประมาณนะคะ60 เซนติเมตรด้วยกันนะคะ เขาจะเป็นบอนที่มีลักษณะลำต้นที่สูงนะคะ ก็สวยงามนะคะสำหรับบอนสีม่วงจรัสสกุลนี้นะคะลำต้นเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็เป็นบอนไทยโบราณนะคะ หายากนะคะเพื่อนๆ เป็นบอนมีชื่อนะคะ แล้วก็เป็นบอนไทยโบราณนะคะ น่าเก็บน่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะคะ ลักษณะของเขาก็คล้ายๆกับพวกบอนสี ไก่แก้วตาเสือนะคะ แล้วก็พวก อะไรนะคะ นางเสือดาวนะคะ คล้ายๆกันนะคะ แต่นะคะเขาจะ มีข้อแตกต่างตรงนี้แหละค่ะ การกัดเม็ดสีของ จุดแต้มนี้นะคะ จะออกเป็นสีแดงออกม่วงนะคะ เขาก็เลยมีชื่อว่าม่วงจรัสสกุลนะคะ แล้วก็เมื่อได้รับแสงที่เพียงพอนะคะ แล้วก็มีอายุของใบและหัวที่มากขึ้นนะคะ หรือว่าแก่ขึ้นนะคะ ก็จะกัดพื้นใบตรงนี้นะคะ ตรงจุดกึ่งกลางใบนะคะ จะเป็นออก สีม่วงนะคะ สำหรับบอนสีม่วงจรัสสกุลนี้นะคะ จะออกเป็นสีม่วงก็เลยมีชื่อว่าม่วงจรัสสกุลนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับ คลิปนี้ค่ะก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่าม่วงจรัสสกุลนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะให้ความรู้นะคะ แล้วก็ข้อสังเกตนะคะ เกี่ยวกับบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่าม่วงจรัสสกุลนะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะ ก่อนจากลากันไปค่ะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องป้าแต้story ให้ด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ